สวัสดีค่ะ สำนักข่าว express.co.uk ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นว่าสมาชิกราชวงศ์ที่คุณชอบคือใคร โพลใหม่1 เดือนหลังจากพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 เสด็จขึ้นครองราชบัลลังก์ได้เปิดเผยว่าสมาชิกราชวงศ์โปรดของผู้อ่าน express.co.uk คือใคร เคท เจ้าหญิงแห่งเวลส์ได้รับการโหวตให้เป็นสมาชิกราชวงศ์โปรดของผู้อ่าน express.co.uk ในการสำรวจความคิดเห็นล่าสุด เจ้าหญิงเคททรงเสกสมรสกับเจ้าชายวิลเลียมเมื่อ 11 ปีที่แล้ว และมีบทบาทอย่างแข็งขันในราชวงศ์ตั้งแต่นั้นมา ทรงเข้าร่วมในโอกาสทางการและการนัดหมายหลายครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ทรงเป็นราชวงศ์โปรดของประเทศมาช้านาน โดยได้รับความนิยมจากยูโกฟถึง 75% หลังจากการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา express.co.uk ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาในวันพุธที่ 5 ตุลาคม ถึงเวลา 13 นาฬิกาในวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม express.co.uk ได้ถามผู้อ่านว่า ใครคือสมาชิกที่คุณชื่นชอบในราชวงศ์อังกฤษในขณะที่พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 เป็นกษัตริย์ โดยรวมแล้วมีคนตอบมากถึง 14,788 คน และคำตอบที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คือเคท เจ้าหญิงแห่งเวลส์ ด้วยคะแนนโหวต 34% จากคน 5,093 คน ต่อมาเป็นเจ้าชายวิลเลียมได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับที่ 2 ด้วยการสนับสนุน 24% จากจำนวนคน 3,499 คน รองลงมาคือเจ้าหญิงแอนมีคะแนน 14% จากจำนวนคน 2,133 คน และกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ออกมาเป็นอันดับที่ 4 โดยมี 9% หรือจำนวนคนโหวต 1,382 คน อีก 4% โหวตให้เจ้าชายแฮร์รี่ 557 คน ราชินีคามิลล่า 519 คน และโซฟี คาสเตดแห่งเวสเซ็กซ์ 519 คน ต่อมาเป็นเจ้าหญิงชาร์ลอตพระชันษา 7 ขวบ ทรงเป็นพระธิดาในเจ้าชายวิลเลียม และได้คะแนนเสียงร้อยละ 2 หรือ 261 โหวต รองลงมาคือเจ้าชายลุยส์ พระอนุชา วัย 4 ขวบ ด้วยคะแนนเสียง 1% คนโหวต 147 คน ต่อมาเป็นเมแกน มาร์เคิล และซาร่า ทินดอล ได้รับคะแนนเสียง 1% โดยมี 144 และ 140 คนสนับสนุนตามลำดับ ตามมาด้วยเลดี้ลุยส์ 73 คน เจ้าชายจอร์จ 66 คน ปรินซ์แอนดรูว์ 52 คน และปรินซ์เอ็ดเวิร์ด 41 คน นอกจากนี้ เจมส์ ไวท์เคาท์เซเวนยังได้รับ 20 คะแนน ขณะที่ทั้งปีเตอร์ฟิลิป และเจ้าหญิงเบียทริสได้รับ 15 คะแนน เจ้าหญิงยูจินีเป็นที่โปรดปรานน้อยที่สุด โดยมีเพียง 13 คนเท่านั้นที่โหวตให้เธอเป็นคนโปรด บางคน 46 คนมีความชื่นชอบที่แตกต่างกัน โดยตอบว่าอื่นๆ และ 53 คนกล่าวว่าพวกเขาไม่รู้